สวัสดีค่ะทุกคน นี้เรากำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางกันนะคะ เราจะไป ปีนเขากันหรือขึ้นเขานั่นเองนะคะ ไปเล่นใหญ่ด้วยนะ ภูใหญ่ด้วย ภูกระดึงด้วยนะคะ เราไปกับน้อง ที่ทำงานที่สนิทคนหนึ่งด้วยนะคะ ในเมื่ออยู่ตรงกันความตั้งใจเดียวกันรอชมได้เลย น้องเรานะคะที่ไปด้วย มองไหมไปกันดีกว่าค่ะ ออกเดินทางพร้อมมากพร้อมมากตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปขึ้นรถ ที่หมอชิด2เพราะเราได้จองตั๋วไว้ แล้วออนไลน์นะ อุ๊ย แล้วก็เอารถมาจอดนะคะ <laughs> ที่ทำงานก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปหมอชิด2กัน อุ๊ย ไป จอดแล้วเรียบร้อย คือดูไม่ออกเลยว่าเราแบบ ไปทำอะไรกัน
ไปที่เดียวกันปะเนี่ย
<laughs> ไปที่เดียวกันใช่ไหมเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราก็มารอแท็กซี่ กันนะคะ ตอนแรกเมื่อกี้เห็นอยู่ ได้รถแล้วได้รถแล้วได้รถแล้ว เราได้รถแล้ว ไปไหม
เออ
อ่ะ ไปนะ ไปสิ ไปกัน ขึ้นมาแล้ว ถึงแล้วนะคะถึงกันแล้วถึงกันแล้ว อุ๊ย กระเป๋าโดนไหม ได้อยู่แหละตะวันออกเฉียงเหนือ วางกระเป๋าก่อน เข้าวางกระเป๋าวางกระเป๋าก่อน เจ้าตั๋วให้กับเขานะซันบัสอ๋อเจอแล้ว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  อะไรหันตั้งนานออนไลน์ได้เลยดีเนาะ จองมาแล้วก็ดีอย่างเงี้ยแหละในศูนย์อาหาร อ่ะไปกินข้าวก่อนเขาบอกว่ารถจะไม่จอดช่วงดึกแวะทางก็ต้องกินเติมแรงกันนะคะ นะคูปองนะซื้อข้าว ความไม่ได้มานานมาก เยอะมาก เรากำลังจะไปขึ้นรถกันนะคะรอบ 3 ทุ่ม มันมองยากไหมก็มองไม่ยากเนาะแก้มเนาะ กว้างขนาดนี้เลยนะ โอ้ เราเป็นอันนี้นะชานชาลา28เทียบเลยเราก็ จะนอนเอาแรงเนาะนอนบนรถเอาแรงใช้เวลาเดินทางประมาณ ใช่ถึงตี 4ประมาณ8 ชั่วโมง เวลาทำงานเลยนะ แต่เราจะต้องนอนเพื่อเอาแรงเก็บแรงไว้
นับเลขได้โง่
ไว้เจอกัน เพื่อนก็รอไปแล้วนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้วหลับยาวหลับแซ่บมากบอกเลย
อันไหนของผม
ลงก่อนลงก่อน
ล่าง
ลงเลยค่ะ
กระเป๋าไปลงฝั่งนั้น อุ้ยไม่ร่วง
อ๋อ นี่คือจุดจอดรถทัวร์อุ๊ย ผานกเขา บรรยากาศ จุดจอดกินข้าวเอาแรงกันก่อนได้นะเวลาใครมาถึง ตอนนี้เราก็กำลังรอสองแถวเพื่อที่จะ ขึ้น ภูอุทยานกันนะคะ ก็ที่นี่เขาก็จะคิดค่าบริการเที่ยวละ300แล้วก็
คนละ
ใช่50 บาทแต่ต้องรวมให้ได้6 คนแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าขึ้นเนี่ยเวลามาเยอะคนเขาก็ต่อแถวกันอยู่แล้วเขาก็จะเฉลี่ยรวมๆคนไปเนาะ ขึ้นทางคือ6 คนนะขึ้น บอกว่าดาว มีค่าผ่านทางนะคะ นี่ค่า เข้าอุทยานนะคะ นี่เราก็เข้ามาในอุทยานแล้วนะคะ ต่อ นี่ไงกางเต็นท์เราจะตากางเต็นท์กันด้วยวันนี้ตอนนี้ทริปนี้เนาะกางเต็นท์กันด้วย นี่ รอคิวค่ะรอคิว ออกไหมคะ กระพริบกระพริบ ของแกม
ได้แล้ว
เราก็เสียค่าพื้นที่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาใบเนี้ยไปติดต่อกับทางข้างบน เพื่อที่จะเช่าเต็นท์เสียค่าบริการเต็นท์เพิ่มอีกทีหนึ่งข้างบน อันนี้ก็30 บาทต่อหนึ่งคนหนึ่งแล้ววะหนึ่งคืนหนึ่งคนเนาะหนึ่งคืนหนึ่งคน ก็เราก็2 คืนเนาะ2 คืนก็
120
120คนละ60นะคะมีใบ ประกันด้วยนะ ซื้อประกันอุทยานด้วยนะคะ คนละ10 บาท อันนี้นะเขามีประกันให้ด้วย จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ แต่เราก็ซื้อไว้เพราะเราอยู่2 คืนเผื่อเอาไว้นะคะ
วิ ดูชอบ
นี่ระหว่างทางที่เราเข้าไป
มีค่าอยู่ในท้องแม่ข้ามีประมาณ7 เดือนและแม่กวางถูกยิงด้วยกระสุน
ยอด
แต่หัวไม่มาทางวิทย์คณิตเลย
ไม่หรอกเราไปแล้ว เราจะไป ทางขึ้นเขา นี่นะคะ ทางขึ้นเขากำลังเริ่มต้น ทางอัน สูงชัน ยิ่งสูงยิ่งหนาว จริงไหมไม่รู้
บอกเลยว่า
ว่าอะไรคะ
แค่ข้างหน้าเราหอบแน่นอน
เสียดายอ่ะจะบอกว่าขาตั้งกล้องหายหล่นไปกับรถทัวร์แล้วว่าเสียดายมาก ไม่เป็นไร
ตั้งกล้องบอกว่า แกไปก่อนฉันเลย
ดี
เดี๋ยว
แกไม่ต้องมา
ฉันจะกลับกรุงเทพ
แกไม่ต้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็แก้ปัญหา ก็ถือมันเนี่ยแหละเรียวเทีย
ก็ถ่ายมือเนี่ยแหละค่ะไม่ยาก
เรียวทารามดี วิ
แต่ยากนะ
แค่ครึ่งทางก็หอบแดกแล้ว
ลงเลยไหม
ลงเลยไหม ได้ปอ ดีมาก สุดจริง นี่คือจากจุดแรกจนถึงทางเข้าก่อนนะ
นี่คือจุดที่เราต้องถ่ายรูปนะคะ
แล้วเราก็นำบัตรอันนี้ ติดต่อก่อนขึ้นนะคะ เยินมาก
อ๋อเออ เออเอา
อันนี้ต้องทำอะไรต่อไหมคะบัตรให้เขาลงชื่อ
ขอบคุณนะคะ
เอาล่ะเข้าจริงจังสักที ไป เริ่มจริงละอันเนี้ยเริ่มจริง แล้ว นะคะ
ทำไมค่ะ
ตามมาค่ะทุกคน
โอ้
เริ่มปวดน่องแล้ว
ใจเย็น โอ้ยคิดถึงไม่
ดูนะ ทำไมอ่ะ
ชอบนะชอบ
โห รอดูกันได้เลยทุกคน เยินแน่แหละ โหมันเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ อุ๊ย อุ๊ย พี่จะกิ้งไปก่อนด้วย แสงสวย แสงอาทิตย์ด้านหลัง ฉันอยากได้ไม้ค้ำบ้าง
เดี๋ยวนะ
หาไม่เจอหาไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่เธอ
มันสำคัญมากนะในการมาเดินใช่ไหม ของการมาเดิน
ให้ซ้ำ
ผ่านกันเหรอ ฉันใช้เหมือนคน
ขึ้น
สูงอายุใช้เลย
เหยียบบันไดไปที่เหนื่อยมาก
เหยียบบันไดอะนะ
โอ้
ตอนนี้เรายังไม่ถึงบันไดนะคะ ยังไม่ถึงบันไดนะ พี่ลูกหาผู้หญิงเลยอะแข็งแรงมาก พี่ไทยจะมา โห <laughs> ชันจริงว่ะ มันชันมากนะทุกคน เราก็ไม่คิดว่ามันจะชันขึ้นไง ไม่มีทางตรงเลยตอนนี้ยังไม่เจอ เนินมาก เนินอะ แยกนี้ กับทางแยกนี้เราเลือกทางนี้ค่ะ น่าจะชันน้อยกว่า ทางพี่ลูกค้าบอกมา ก็เลยเดินขึ้นมา โอ้ยเซ
จะเลือกอะไร
ทุกคนเราเจอบันได น้องบอกให้เลือก เลือกขึ้นชันดีกว่า บันได มันก็สูงไปนะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ ค่อยๆ เราเลือกขึ้นนี่แทน ตอนนี้ขอนั่งพัก สักกึบหนึ่ง บางคนนั่งพักปะ
ควร
ขอสัก1 นาที ดูด้วย เหงื่อ ยอดนี่ก็ ยังไม่ถึงที่แรกเลยอะ ทางจุดจาก ทางเข้า ขึ้นไปที่แรก จะเจอป้าย อันหนึ่ง นะคะ ป้าย พักแล้วหนึ่ง ใช้ได้จริงๆเนาะ กินน้ำซะหน่อย สดชื่นไปกันต่อ อันนี้ มาเจออีกขั้นหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวก็จะขึ้นอีกขั้นหนึ่ง นะ ไหวอยู่ไหวต่อเป้าหมายของระดับความชัน
จะขาดไม่ได้ก็คือ เอาอีอย่าผิดด้านไหนวะ <laughs> นี่นะคะ
ต้อง
ตัวช่วยที่ดื้อ
ที่ดึง
อ๋อแสบตาไอ้สัตว์
เออว่ะ
มีแหงบ่
เออมีแรงนะ ถึงแล้วนะคะตอนนี้ ซัมแรกของเรา ดูการหายใจแบบแห้งๆของเราด้วย
โคตรเหนื่อยอะ
เหนื่อยมาก
ทางอื่นไม่เหนื่อยเท่าทางนี้เลย
จริงกว่าจะขึ้นมาคือแบบจากจุดที่ทางเข้าอ่ะ
เราต้องมีอีกวะ
แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างที่เห็นกันนะเนาะ จะมาถึงซัมแรกอ่ะ ว้าว
ประเทศเราก็สวยเหมือนกันนะ
ธรรมชาติประเทศเรา ภูมิใจ โอ้ อันนี้คือที่เห็นนี่คือ โอ้ยอยู่ดีๆก็ร้องไห้ทุกคนอยากให้เห็นวิวนี้ อย่างน้อยซัมแรกก็หายเหนื่อยแล้ว กันมามาก
แค่สำแรก สำแรกร้องไห้แล้ว
น้ำตาไหลแล้วไม่ใช่เหงื่อนะนี่น้ำตาไหลจริง เดี๋ยวคนดู
อุ้ย
หายเหนื่อย มากมาย
อยากบินได้วะ
ที่นี่ก็มีของขายเยอะเลยนะคะ แตงโมแตงโมแตงโม15 บาท หลังจากที่เราก็ถ่ายชมวิว นะคะจากซัมแรกซัมแหกซัมแหกเขาเรียกว่าซัมแหก เดินต่อคราวนี้ก็จะชันไหมไม่รู้ แต่ ก็ยังเป็นทางลาบอยู่ตอนนี้ <laughs> ขอให้เป็นทางลาบอย่างนี้ตลอด อ่านจุดที่ชันมาเมื่อกี้นี้ น้ำตาไหลเลย ล่าสุดคือกลัวหลงกันแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ มันมีแค่ เราอะข้างหน้าเราไม่มีใครเลยอะก็ไปต่อนะคะไม่พอแค่นี้หรอก
อีก4 โลใช่ปะ
ยัง เดี๋ยวจะเอาอะไร
แล้วแน่ไง
เอ๊ะมันอันแรกหรือเปล่านั้นอะ เดินได้อยู่ นะคะ ไม้ค้ำได้อยู่ ผิดกับอันแรกโคตรชันเลยนั่นน่ะ 50 โลอะทุกคน
อ่ะลองดิอ่ะเอาแบบสุดแรงอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เออ
เปลือกนะ
เอาดิ
ประกัน
เอาลอง
ไม่ได้
<laughs>
เฮ้ยไม่ได้
เอาแบบวืบเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เคย จะถึงจุดอีกซัมหนึ่งนะซัมที่สอง นะคะ นั่นคือซัมบอน
พี่ปัง
นั่นเอง ดูระดับความชันของซัมนี้นะคะ ท้าทายกับการเดินมาก อุ้ย อันนั้น พักก่อนไว้ก่อนอันนั้น นั่นก็คือ ซัม เก กอก กกอก กกอก ซัมที่อะไรวะ3นั่นคือ เราเจอไม้ค้ำอันหนึ่ง
โอเค
แล้วอุ๊ย
โอเคอ่ะ
ได้แล้ว
จบ
ได้ไม้ค้ำแล้ว นะคะ แล้วก็ขึ้นมาแล้ว ที่ซัมกอ สาง ซัมที่4แล้วมั้ง ใช่ไหมน่าจะ ถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็น
พี่ปังเกลือแร่เราควรกินวันละกี่ขวดอะ
ก็ใช้เวลาเดินทางกันมา ประมาณคือขึ้นจากข้างหน้า
7:30 8:30 6:30
7:30 นับสิ
3เกือบ4 ชั่วโมงละ 3 ชั่วโมงกว่าๆ
เกือบ 3 ชั่วโมงกว่าๆแล้ว
เอาอีอะ
เอาดับ นะคะขึ้นกันต่อ ไม่พอไม่หยุดไป อ่ะแก้มขึ้นไป ดูนะคะ มีอะไรที่มาบอกว่าไม่ชันก่อน โอ้ถ้ามีก็ ขาตั้งกล้องจะดีกว่านี้ ขาตั้งกล้องหล่นไปแล้ว และซ้ำ เอ้ยไม่ใช่ซ้ำแล้วสิและ อีกที่หนึ่งอะไรนะ
พรานพรานแปร
อะไรนะ
พราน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 แปร
ไปต่อ ด้วยความที่ชันและเดินมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ เรากำลังถึงอีกซัมหนึ่งแล้วคือ ซัมกกวาค่ะ
ซำกกหว้า
บรรยากาศบนซัมกกว่า มาพักเติมแรงที่ซัมกกว่านะคะกินข้าวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินไปอีกกิโลนะ
3 กว่าโลอะ
3 โลอ่ะ ต่อไปอีกนะกว่าจะถึงจุดที่เราจะไปกางเต็นท์ ออกเดินทาง กันต่อ หลังเติมพลังเสร็จแล้วนะ ลุย
ไม่
ไปค่ะ
มาถึง ทาง
เราตาฝาดหรือเปล่า
แบบนี้อีกแล้ว
ทุกคนบอกหน่อยสิว่าเราไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมอ่ะ
ที่เห็นไม่ใช่ทางเรียบนะคะ
มันคือบันไดอ่ะ
ขั้นบันได
บันไดอีกแล้วอ่ะ
เหนื่อยมาก
ลุยไป ไปค่ะ บันได บันได ลงบันไดบันได การปีนเขาบันไดเป็นอะไรที่เหนื่อยที่สุด เรียบร้อย อันนี้ไม่มีตลาดอะไร เป็นซัม ทางผ่าน ซัมกกไผ่ นะคะ นี่นะซัมกกไผ่ ไหมภูเขาอะไรเอ่ย เจ๊ก็ไม่มี เรากำลังเจอเรากำลังเห็น ว่า มี ตลาดอีกแล้วข้างบน เราก็ถึงตรงนี้นะคะ ขึ้นมาซัมกกโดน บรรยากาศนะคะบนซัมกกโดน ได้ยินเสียง นกอะไร นกแต่แตร ไปเถอะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ ซัมแคร่ อ่ะพักก่อน มีร้านค้าทุกซัมจะมีร้านค้านะเป็นบางซัม ซัมแค่นะคะ ซัมแค่ โอ้โห นี่หินนะเนี่ย หินชันอีกแล้ว เจออีกแล้ว ได้สัมผัสจริงแล้วแหละ กับทางขึ้นเขาที่แบบชันที่สุดแล้วอะ ในบรรดาทุกตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงตอนนี้เนาะแก้มเนาะ คือ จะบอกว่าอีกนิดเดียวเองอะ คือมันใกล้แบบใกล้หน้าผาที่ลงไปมากอะ เนี่ย ของจริงแล้วของจริงอยู่ตรงนี้ กี่กิโลนะ5 กิโลสุดท้าย สุดจริง ผ่านความชันมามากใกล้ความจริงแล้ว นะ บันได บันไดอันนี้ไง ผู้พิชิต ถึงแล้วเรียบร้อย โอ้ย โอ้พูดไม่ออก รู้สึกดี รู้สึกดีมาก นี่คือจุด Mountain Top นะคะหรือหลังแป โหหายเหนื่อยเลยอะ สุดยอด เห็นแนวภูเขาไหม นี่ อ่านนะอ่านออกกันไหม นั่นแหละ กลับหัวกลับหาง ในที่สุด คุ้มค่าแก่การเหนื่อยมากที่เราผ่านด่านแต่ละชั้นแต่ละชั้นมาเนี่ย มันเหมือนแบบเล่นเกมมากเลยอะเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ต่อเดี๋ยวเดินต่อเราจะเดินต่อไปอีก3 กิโลนะคะทางจุดกางเต็นท์ของเราเขาบอกมันเป็นทางชันเอ้ยไม่ใช่ทางตรงเพราะเราผ่านทางชันกันมา พอสมควรไม่มีอะไรนะข้างทางอะ เป็นแค่ทางตรง3 โล ก็เดินไปเนาะ
ฟังขอข้างหลังคลิปหนึ่ง ต้นนี้สวยนะ
คือสองฝั่งต้นไม้มันจะไม่เหมือนกันเลยนะ ฝั่งไม่มีฝั่งซ้ายฝั่งไม่มีฝั่งขวา ดูดิ ข้างทางมีอะไรอะ
ตอนนี้เราก็ ถึงดาวแพนดอร่าของเราแล้ว
บอกทีเมื่อไหร่จะถึง500 เมตรไหนก่อน โดน นี่เป็นผา ติดต่อที่พัก นั่นไง ป๊บถึงแล้วนะคะตอนนี้ในที่สุด โอ้ถึงสักที
โอ้
พระเจ้าจอร์จ โห แล้วก็จะเอาใบขาวนะคะ มาติดต่อที่ตรงนี้กัน ได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปรับ ที่เราเช่าไว้นะ จุดรับจ่ายเต็นท์ตรงนี้นะคะคือเต็นท์บรรยากาศของเรานะ
อาบน้ำนะ
เอามาแล้วนะคะแผ่นรอง หมอน แล้วก็เดี๋ยวผ้าห่มพี่เขาเอามาให้ ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ กำลังจะตอนแรกว่าจะดูพระอาทิตย์ตก
เชื่อแล้วว่าเหนื่อย
แต่ ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไร เผื่อพรุ่งนี้เป็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วกันนี่คือเต็นท์ของอุทยานนะจริงๆมันมีฝั่งโซนนู้น โซนนู้นอีก แต่เราอยู่โซนนู้นเราไม่ได้อยู่โซนนี้ อันนี้ก็เต็นท์พวกที่เขากาง นำมาเอง นะคะก็นำมาเองได้30 บาทแค่นั้นต่อคืนต่อคืน โอ้ยหมูกระทะมีหมูกระทะ
แต่ที่เรากินคือขี้นะ
กระทะต้องหาอะไรกินอ่อนๆเนื่องจากหมูกระทะมันก็น่ากินแต่ บอกว่าห้องน้ำมัน นั่นแหละ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ เข้าเลยค่ะตรงนี้แหละโซนนี้แหละนี่อาหารน่ากินนะตั้งแต่กะเพราแล้วเนาะ กะเพราอ่ะ
เอออร่อย
ผัดกะเพราอร่อยมาก ที่นี่เขาแบบเขาเป็นคนที่มีฝีมือในการทำอาหารจริงๆนะคนที่ภูกระดึง ไม่ถนัดตะเกียบหรอก น่ากินมาก
อัดวิดีโอตัวเองแป๊บนึง
แขกรับเชิญพิเศษนะ น่ารักเนาะ เขาเลี้ยงเองนะคะเนี่ยอันเนี้ยเลี้ยงเหมือนน้องหมาเลย ทุกคนเราเห็นพระจันทร์ด้วย พระจันทร์สวยมาก เขาประกาศว่า ตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งจะ มีการรวมกันไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าทันนะ จะตื่นทันไหมไม่รู้ โอเค พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวนอนแล้ว ฝันดีทุกคน เจอกันพรุ่งนี้